ไม่สามารถกล่าวอ้างได้ว่าเป็นการใช้สิทธิการชุมนุมและการแสดงความคิดเห็นอย่างถูกต้องตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอีกต่อไป การชุมนุมปิดล้อมเพื่อทำร้ายนายกรัฐมนตรีบริเวณสี่แยกเมืองพัทยา การใช้รถแท็กซี่ปิดเส้นทางการจราจรสำคัญหลายแห่งในกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะบริเวณรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ทำให้ประชาชนทั่วไปและผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้รับความเดือดร้อนรุนแรง การกระจายกำลังไปปิดล้อมข่มขู่และกดดันตามสถานที่ราชการต่างๆ การประกาศจัดทีมไล่ล่าตัวนายกรัฐมนตรี การบุกไปขัดขวางการประชุมอาเซียนและประเทศคู่เจรจาที่เมืองพัทยา ทำให้การประชุมที่เป็นผลประโยชน์ส่วนรวมของชาติต้องยุติลงเพื่อรักษาไว้ซึ่งความปลอดภัยของผู้นำประเทศที่เข้าร่วมประชุม เกิดความเสียหายร้ายแรง การหารือร่วมกันแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจหยุดชะงัก และทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศชาติ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโลก ในที่สุด
ของประโยชน์สูงสุดของประเทศ
นายกรัฐมนตรี
และจะดำเนินการให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความสงบเรียบร้อยโดยเร็วที่สุด
ต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่เมืองพัทยา และจังหวัดชลบุรี
ขอขอบพระคุณครับ
เพื่อจัดการกับปัญหาและดูแลอารักขาผู้นำต่างชาติอย่างปลอดภัย
ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่า รัฐบาลต้องขออภัย ที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น บนความสูญเสียของประเทศชาติในวันนี้ ใครก็ตามที่ประกาศชัยชนะ ผมถือว่าคนคนนั้นหรือกลุ่มคนเหล่านั้นคือศัตรูของประเทศไทยแท้จริง
อย่ากลับบ้านมือเปล่า
ยุทธวิธีรุนแรงของแกนนำผู้ชุมนุมในลักษณะนี้ ถูกสังคมต่อต้านอย่างหนัก แต่ได้รับการสนับสนุน
เราต้องไม่ถอยครับ
และชื่นชมจากพันตำรวจโททักษิณและแกนนำบนเวที
มีแต่บุกครับไม่มีถอยครับ
มีการปลุกระดมยุยงส่งเสริมให้ประชาชนกระทำผิดกฎหมายก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง ทำให้สถานการณ์ยิ่งบานปลายขยายความรุนแรงยิ่งขึ้น